คุณเคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่งลูกสาวในบ้านของคุณ ถูกบางสิ่งที่ไม่ใช่คนเข้าสิงจนเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง เสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงเธอ ดวงตาสีดำสนิทที่จ้องมองคุณในความมืด คืนนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องจริงที่สั่นสะเทือนหัวใจ คุณไสยเข้าลูกสาว เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณ ไม่กล้ามองเงามืดยามค่ำคืนอีกต่อไป ค่ำคืนนี้ ลมพัดเย็นเฉียบพาเสียงหรีดริ่งเรไรดังระงมทั่วลานบ้านไม้เก่า แสงตะเกียงริบหรี่ส่องให้เห็นเงาของต้นตาลสูงโยกไหว เงานั้นทอดลงบนผนังบ้านราวกับกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ แม่ยืนกอดอกมองลูกสาวที่นั่งนิ่งอยู่มุมห้อง ดวงตาของเด็กสาวแดงก่ำจ้องออกไปในความมืด เธอไม่ขยับไม่เอ่ยคำ เหมือนถูกบางสิ่งจับตรึงร่างกายเอาไว้ เสียงหอบหายใจของแม่ดังชัดในความเงียบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก กลิ่นควันกำยานที่วางไว้บนโต๊ะกลางบ้านคละคลุ้งทั่วห้อง ควันนั้นลอยวนคล้ายงูเลื้อยก่อนจะคลี่ตัวหายไปในเงามืด ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆแว่วออกมาจากลำคอของลูกสาว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ มันแหบพร่าต่ำลึกเหมือนคนแก่กำลังหัวเราะเยาะ แม่รีบถอยหลังมือสั่นจนแทบถือพระเครื่องไม่อยู่ ดวงตาของลูกสาวเหลือบมามอง แววตาคมกริบราวกับมีคนแปลกหน้าอยู่ในร่างนั้น แสงไฟกระพริบวูบวาบ เสียงข้าวของล้มลงมาโดยไม่มีใครแตะต้อง บรรยากาศในห้องหนาวเย็นอย่างผิดธรรมชาติ ทุกลมหายใจของแม่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ เขาเอามาให้แล้ว ร่างนี้เป็นของข้าแล้ว แม่หันควับไปมองแต่รอบข้างว่างเปล่า มีเพียงเงาดำก่อตัวอยู่หลังลูกสาว เงานั้นสูงชะลูดแผ่ขยายเต็มผนังบ้าน ดวงตาลูกสาวพลันเหลือกขึ้นขาวโพลน ร่างกายสั่นกระตุกเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงกระชาก แม่กรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนก้องในบ้านร้าง พื้นบ้านไม้เก่าเอียดอาร์ตเหมือนจะทรุดลงตามแรงสั่นสะเทือน ลมแรงพัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างจนตะเกียงดับวูบ ทุกสิ่งรอบตัวมืดสนิทเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านเข้ามาเป็นลำ เงาดำนั้นค่อยๆแทรกซึมเข้าร่างลูกสาว เสียงหัวเราะต่ำลึกดังก้องอยู่ในอก บรรยากาศหนักอึ้งจนแม่หายใจไม่ออก แม่รีบหยิบพระเครื่องขึ้นแนบอก เสียงสวดมนต์หลุดออกมาสั่นเครือจากริมฝีปาก แต่ทันใดนั้นร่างลูกสาวเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ รอยยิ้มกว้างจนผิดรูปปรากฏบนใบหน้า พระของเจ้าไม่มีค่าอะไรที่นี่ เสียงแหบต่ำเอื้อนเอ่ยออกมา ในความมืดวงตาขาวโพลนจ้องเขม็ง สะท้อนแสงจันทร์ราวกับสัตว์ป่า แม่ก้าวถอยหลังชนเข้ากับประตูบ้าน มือสั่นเทิมพยายามไขกุญแจเพื่อหนี แต่กุญแจนั้นกลับหมุนไม่ออก เหมือนมีมืออีกข้างจากด้านในกดขัดไว้แน่น เสียงตึงตังดังขึ้นจากเพดาน เหมือนฝีเท้าหนักๆกำลังเดินวน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บนนั้นมานานหลายสิบปี กลิ่นเหม็นสาบคลุ้งกระจายไปทั่ว เหมือนกลิ่นศพที่ถูกฝังตื้นแล้วขุดขึ้นมาใหม่ แม่หายใจติดขัดดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลไม่รู้ตัว ลูกสาวหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะยาวเหยียดเหมือนก้องออกมาจากหลายปาก บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนตามจังหวะเสียงนั้น ทันใดนั้นร่างลูกสาวลุกขึ้นยืน ข้อต่อขยับผิดธรรมชาติแขนขางอาหัก เสียงกระดูกกลั่นดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง ร่างนั้นค่อยๆก้าวเข้าหาแม่ทีละก้าว แม่ยกพระเครื่องขึ้นสูงสุดแขน เสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ร่างลูกสาวกลับเอียงคอหักไปด้านหนึ่ง พร้อมกับเสียงหัวเราะชวนขนลุก สวดต่อไปเถอะมันทำให้ข้าสนุกยิ่งขึ้น เงาดำด้านหลังยืดยาวขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังจะกลืนกินทั้งบ้านให้หายไปในความมืด เสียงกรีดร้องของแม่ดังสะท้อนก้องออกไปในค่ำคืน ทว่าในความเงียบหลังจากนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงใดๆอีกเลย เงามืดปกคลุมทั่วบ้านจนแสงจันทร์ไม่สามารถส่องเข้ามาได้ ทุกสิ่งเงียบกริบเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่ยืนแน่นิ่งตัวแข็งราวกับถูกแช่แข็ง ดวงตาเบิกกว้างมองลูกสาวที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วพื้นไม้ ทีละก้าวทีละก้าวช้าแต่หนักแน่น จนแม่รู้สึกว่าพื้นบ้านจะพังลงได้ทุกเมื่อ สายลมเย็นจัดพัดเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้เหมือนมีมือเย็นเฉียบหลายคู่ลูบไล้ตามต้นคอแม่ เส้นขนทั่วร่างลุกชัน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ลูกสาวหยุดยืนตรงหน้า ระยะห่างเพียงแค่เอื้อมมือ รอยยิ้มกว้างจนหน้าขนลุก ริมฝีปากมีคราบเลือดคล้ายถูกกัดจนแตก แม่เอ่ยถามเสียงสั่นเครือ นี่ลูกใช่ไหมหรือว่าเจ้าเป็นใคร ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงแต่ยกมือขึ้นช้าๆปลายนิ้วเรียวชี้ตรงมาที่แม่ พร้อมกับเสียงกระซิบต่ำลึกดังขึ้นในห้อง เลือดของเจ้าจะทำให้ข้าอยู่ต่อไป ทันใดนั้นประตูบ้านปิดดังปังสนั่น เสียงลมหายใจดังถี่แรงทั่วทั้งห้อง แต่ไม่ใช่ของแม่ เหมือนมีใครอีกหลายคนซ่อนอยู่ในความมืด เงาดำหลายร่างค่อยๆปรากฏขึ้นตามมุมห้อง บางร่างไร้หน้าบางร่างหัวบิดเบี้ยวผิดรูป เสียงกระดูกหักดังเปาะแปะ ร่างเหล่านั้นเคลื่อนไหวเข้ามาหาแม่ทีละก้าว แม่กรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นสะท้อนออกไปเหมือนถูกขยาย แต่ก็ไม่มีใครได้ยินนอกจากวิญญาณที่รายล้อมอยู่ ลูกสาวหัวเราะก้อง ดวงตาขาวโพลนพลันกลายเป็นสีดำสนิท ปากเอ่ยคำที่ไม่ใช่ภาษาใดๆที่แม่เคยได้ยิน ถ้อยคำโบราณนั้นก้องสะท้อนกดทับอากาศ จนแม่หายใจแทบไม่ออก เพดานบ้านเริ่มมีรอยร้าว ฝุ่นไม้ร่วงกราวลงมาเหมือนฝน บรรยากาศกดทับจนแม่ทรุดตัวลงกับพื้น มือยังยึดพระเครื่องไว้แน่นแต่พระกลับร้อนเผา ราวกับถูกไฟเผาจากภายใน เงาดำทั้งหมดเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะเสียงกระซิบเสียงคร่ำครวญดังปะปนกัน เหมือนเป็นเสียงของคนตายที่ถูกสาปไม่ให้ไปไหน แม่หลับตาแน่น น้ำตาไหลรินอธิษฐานสุดหัวใจ ให้ใครสักคนช่วยพาลูกสาวกลับมา ก่อนที่ร่างนี้จะไม่เหลือสิ่งใดเป็นมนุษย์อีกต่อไป เสียงอธิษฐานของแม่สั่นเครือแทบไม่เป็นถ้อยคำ แต่มันก้องสะท้อนอยู่ในห้องราวกับมีใครได้ยิน ทันใดนั้นลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามา ตะเกียงที่ดับไปแล้วกลับลุกพรึบขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสว่างวาบเผยให้เห็นเงาดำรอบห้องชัดเจน ร่างไร้หน้าร่างหัวบิดเบี้ยว ค่อยๆชะงักหยุดเคลื่อนไหว แต่เสียงคร่ำครวญกลับดังระงม เหมือนพวกมันโกรธเกรี้ยวที่ถูกบางสิ่งขัดขวาง ลูกสาวสะดุ้งร่างกระตุก ตาเบิกโพลงแล้วกรีดร้องเสียงแหลม เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงผู้หญิงสูงวัยที่โกรธเกลียดสุดขีด อย่ามายุ่งกับของของข้า เงาดำทั้งหมดสั่นไหว เหมือนกำลังจะพุ่งเข้าหาแม่ แต่พระเครื่องในมือกลับเปล่งแสงสีทองออกมา แม้จะริบหรี่แต่พอจะทำให้เงาพวกนั้นถอยห่าง แม่ยกพระขึ้นสูงสุดแขน สวดมนต์ด้วยเสียงที่ชัดถ้อยชัดคำ ความสิ้นหวังกลับกลายเป็นแรงผลักดัน หัวใจเต้นแรงจนเลือดสูบฉีดไปทั้งตัว ลูกสาวกรีดร้องดังขึ้น ร่างทรุดลงกับพื้นมือกุมศีรษะ เสียงโบราณหยุดกระทันหัน เหมือนถูกกดทับด้วยพลังบางอย่าง เงาดำรอบห้องโวยวาย เสียงโหยหวนแหลมสูงดังจนแก้วหูแม่แทบแตก บางร่างลุกไหม้เป็นเถ้าดำหายวับ บางร่างแตกกระจายกลายเป็นหมอกดำลอยหนีไป แต่เงาหนึ่งกลับยืนนิ่งไม่ขยับ มันคือเงาที่สูงชะลูดแผ่กว้างเต็มผนังบ้าน ดวงตาสีแดงสว่างคมกริบจ้องตรงมาที่แม่ เจ้าจะชนะข้าได้อย่างไร นี่คือพันธะที่ทำไว้แล้ว เสียงนั้นดังก้องเหมือนฟ้าร้อง พื้นบ้านสั่นสะเทือนหนัก ข้าวของตกกระแทกกระจายเกลื่อน ลูกสาวที่นอนชักกระตุกค่อยๆถูกเงานั้นลากถอยหลัง เหมือนกำลังจะถูกกลืนหายไปในความมืด แม่พุ่งเข้าคว้ามือของลูก กำไว้แน่นสุดแรง แม้ปลายนิ้วจะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แต่แม่ไม่ยอมปล่อย ถ้าจะเอาก็เอาฉันไปแทน เสียงของแม่สั่นสะท้านแต่หนักแน่น แววตาเต็มไปด้วยความรักและสิ้นหวัง เงาสูงชะลูดหยุดเคลื่อนไหวชั่วขณะ ราวกับกำลังชั่งใจ จากนั้น เสียงหัวเราะต่ำลึกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าเดิม จนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา หัวเราะนั้นก้องสะท้อนอยู่ในผนังไม้เก่าราวกับมาจากหลายทิศทาง เสียงแหลมต่ำประสานกันจนบรรยากาศหนักอึ้ง แม่กอดแขนลูกแน่นตัวสั่นสะท้าน เหงื่อเย็นไหลท่วมทั้งร่างแม้ลมหนาวยังพัดวูบเข้ามาไม่หยุด เงาสูงชะลูดยืดขยายขึ้นเรื่อยๆ จนศีรษะมันชนเพดานบ้าน ผนังไม้แตกร้าวส่งเสียงดังเปรี้ย เศษฝุ่นและไม้เก่าร่วงโปรยลงมาราวฝน เจ้ากล้าท้าทายข้าเพื่อร่างนี้หรือ เสียงนั้นดังดุจฟ้าคำราม ถ้อยคำหนักแน่นจนพื้นบ้านสั่นสะเทือนตามจังหวะ แม่กัดฟันแน่นดวงตาเปียกชื้นไปด้วยน้ำตา แต่เสียงตอบกลับชัดเจน ใช่ลูกข้าต่อให้ข้าตายข้าก็จะไม่ปล่อย ทันใดนั้นพระเครื่องในมือแม่ร้อนระอุ แสงสีทองพวยพุ่งออกมาจนห้องทั้งห้องสว่างวาบ เงาดำทั้งหมดถอยยกรูดด้วยเสียงโหยหวน บางร่างล้มคว่ำบางร่างแตกสลายเป็นควันดำล่องลอยออกไป แต่เงาสูงชะลูดยังคงยืนนิ่ง แม้แสงนั้นจะเจิดจ้ามันกลับไม่ถอยสักก้าว ดวงตาสีแดงคู่นั้นจ้องเขม็งมาที่แม่ ก่อนจะหัวเราะต่ำอีกครั้ง ลูกสาวกรีดร้องสุดเสียง ร่างกระตุกจนเกือบหลุดจากมือแม่ ผิวหนังเริ่มเปลี่ยนสีคล้ำเหมือนถูกพิษกัดกิน เส้นเลือดดำปูดขึ้นทั่วร่างแขนขาอาหักผิดรูป แม่แทบใจขาดแต่กลับกอดลูกแน่นกว่าเดิม เสียงสวดมนต์ดังออกมาไม่หยุด แม้เสียงจะแตกพร่าหายใจติดขัด แต่หัวใจแม่มั่นคงยิ่งกว่าเก่า เงาสูงชะลูดเอื้อมมือยาวเหยียด นิ้วเรียวแหลมราวกรงเล็บพุ่งตรงมาที่แม่ ทันทีที่เล็บเฉียดอากาศเสียงหวีดหวิวดังสะท้อน เหมือนความตายกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ เปลวไฟจากตะเกียงสั่นระริก เงามืดยิ่งหนาทึบกลืนกินพื้นที่เกือบทั้งหมด เหลือเพียงวงแสงเล็กๆรอบแม่และลูก แม่กรีดเสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง พระเครื่องในมือแตกออกเป็นเสียง แต่กลับมีประกายแสงเล็กๆลอยฟุ้งกระจายรอบห้อง แสงนั้นแทรกเข้าไปในร่างลูกสาว ทีละน้อยทีละน้อย ลูกสาวชักกระตุกแรงกว่าเดิม ดวงตาที่ดำสนิทพลันกลับมีแสงขาววาบขึ้น เสียงกรีดร้องเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น เธอเอ่ยเบาๆสั่นเครือ แม่ช่วยหนูด้วย หัวใจแม่แทบแตกสลาย น้ำตาไหลพรากไม่หยุด มือยังคงกอดลูกแน่น ขณะเดียวกันเงาสูงชะลูดคำรามลั่น เสียงดังก้องเหมือนฟ้าฟาดกลางหาว ไม่มีวันร่างนี้เป็นของข้า มันพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว เล็บยาวแหลมจ่อทะลุร่างทั้งคู่ แสงในห้องดับวูบ เสียงโหยหวนและเสียงหัวใจเต้นของแม่ดังผสานกัน ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไปในความมืด ความมืดนั้นหนาทึบราวกับถูกปิดทับด้วยผืนผ้าสีดำมือหมา ทุกสิ่งรอบตัวหายไปสิ้นเหลือเพียงเสียงหอบหายใจของแม่กับเสียงสะอื้นของลูก แม่ยังคงกอดลูกไว้แน่นแขนทั้งสองข้างสั่นระริก หัวใจเต้นแรงจนแทบฉีกอก ทันใดนั้นแสงสลัวบางเบาปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นแสงสีทองอบอุ่นราวกับเปลวเทียนในวิหารเก่า แสงนั้นไม่ใช่จากพระเครื่องที่แตกหายไปแล้ว แต่กลับเป็นพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในคำอธิษฐานของแม่เอง เงาสูงชะลูดคำรามก้องดวงตาแดงวาบด้วยความโกรธ มันก้าวพุ่งเข้ามาอีกครั้งแขนยาวเหยียดเหมือนเงื้อมือปีศาจ แต่ทุกครั้งที่เข้าใกล้วงแสงสีทองก็ผลักมันถอยออกไป เสียงเหมือนฟ้าแลบฟ้าร้องดังสนั่นในความมืด ลูกสาวสะอื้นสะอึกเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน แม่หนูหนาวทำไมข้างนั้นมันเจ็บ แม่ก้มลงกอดลูกแน่นขึ้นน้ำตาไหลไม่หยุด อย่ากลัวเลยลูกแม่อยู่ตรงนี้แม่จะไม่ปล่อยเจ้าไปไหน เงามืดรอบด้านแผ่เสียงโหยหวน บางร่างปรากฏขึ้นในวงแสงวาบเดียว เป็นร่างคนที่แม่ไม่เคยรู้จัก แต่แต่ละร่างเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดซึมเน่าเฟะ พวกมันยื่นมือออกมาเหมือนกำลังเรียกหาลูกสาว แม่เบือนหน้าไม่มองใช้ใจทั้งหมดเพ่งไปที่ลูก เสียงสวดที่แตกพร่าเมื่อครู่กลับชัดเจนขึ้น ทุกถ้อยคำเป็นเหมือนคมดาบแทงทะลุความมืด เงารอบๆสะดุ้งถอยร่นเสียงกรีดร้องดังก้องจนแสบแก้วหู ทันใดนั้นเงาสูงชะลูดกรีดร้องเสียงแหลม ร่างมันบิดเบี้ยวยืดหดราวกับกำลังดิ้นทุรนทุราย ไม่เจ้าจะพรากร่างนี้ไปจากข้าไม่ได้ เสียงมันดังก้องสะท้อนจนพื้นมืดรอบตัวแตกออกเป็นรอยร้าว แม่จ้องกลับไปด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความกล้า นี่ไม่ใช่ของเจ้านี่คือลูกของข้า คำพูดนั้นทำให้แสงทองรอบตัวสว่างจ้าจนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงโหยหวนทั้งหมดกลายเป็นเสียงเดียวยาวยืดก้องไปในความว่างเปล่า เงาร่างมากมายถูกดูดหายไปในรอยร้าวทีละร่าง แม้แต่เงาสูงชะลูดก็ค่อยๆแตกกระจาย กลายเป็นละอองดำปลิวหายไปกับความว่างเปล่า รอบตัวเงียบสนิทอีกครั้ง เหลือเพียงแม่ที่กอดลูกสาวแน่นอยู่กลางความว่างเปล่า ร่างของลูกค่อยๆอุ่นขึ้นเสียงสะอื้นแผ่วเบากลายเป็นเสียงหายใจปกติ แม่ร้องไห้ด้วยความโล่งงอก มือยังคงลูบศีรษะลูกเหมือนกลัวจะหายไปอีก แต่ก่อนที่แม่จะได้พักหายใจ ความว่างเปล่าก็เริ่มสั่นสะเทือน พื้นมืดด้านล่างเกิดเป็นรอยแยกใหม่ เสียงกระซิบแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นหลายสิบหลายร้อยเสียงพร้อมกัน พันท้ายยังไม่สิ้นเลือดยังเป็นของเรา เจ้าอาจขับไล่ข้าได้แต่เจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้น แม่ชะงักหัวใจเย็นวาบ ลูกสาวที่อยู่ในอ้อมกอดสะดุ้งเฮือก ดวงตาค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง และเสียงหัวเราะคุ้นเคยค่อยๆดังขึ้นมาในเงียบงัน เสียงหัวเราะนั้นแผ่วในตอนแรกแต่ค่อยๆดังขึ้นราวกับก้องสะท้อนมาจากก้นบึ้งลึกใต้ดิน แม่กอดลูกแน่นใบหน้าซุกลงกับไหล่เล็กของเธอน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่พอเถอะอย่าพรากลูกข้าไปอีก เสียงแม่สั่นเครือแต่อัดแน่นด้วยความสิ้นหวังและรักสุดหัวใจ ดวงตาสีดำสนิทของลูกสาวจ้องตรงขึ้นไปบนความว่างเปล่า ริมฝีปากค่อยๆแย้มยิ้มอีกครั้งรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอ ข้าเตือนแล้วพันธนี้ไม่มีวันถูกตัดขาด เสียงนั้นดังก้องออกมาจากปากเล็กๆของเด็ก แต่เต็มไปด้วยพลังของวิญญาณโบราณ รอยแยกใต้พื้นมืดกว้างขึ้นเสียงกรีดร้องจากวิญญาณนับร้อยดังระงม มือมากมายยื่นออกมาจากความมืดมือนั้นซีดขาวบิดเบี้ยวบางนิ้วขาดหาย พวกมันพยายามฉุดรั้งทั้งแม่และลูกลงไปในหุบเหวนั้น แม่กรีดร้องสุดเสียงกอดลูกแน่นจนแขนสั่น ขอบเวลึกส่งกลิ่นเหม็นสาบรุนแรงราวกับซากศพที่เน่าเปื่อยอยู่มานับร้อยปี แม่หายใจติดขัดแต่ยังพยายามสวดมนต์ต่อ เสียงสวดไม่ดังนักแต่จริงใจและมั่นคง ทันใดนั้นแสงเล็กๆลอยขึ้นมาจากรอยแตกบนพระเครื่องที่เคยแตกกระจาย ประกายทองนับพันพุ่งขึ้นไปบนฟ้าในความว่างเปล่า พลังนั้นโอบล้อมแม่กับลูกไว้ในเกราะสว่าง มือมากมายที่พยายามฉุดรั้งถึงกับลุกไหม้และหายวับไป ลูกสาวสะอึกน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงของเธอจริงๆกลับมาแผ่วเบา แม่หนูกลัวช่วยหนูด้วย แม่สะอื้นฮักรวบรวมแรงทั้งหมดโอบกอด แม่อยู่ตรงนี้แม่จะไม่มีวันปล่อย แต่เสียงปีศาจหัวเราะก้องขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะขวางข้าได้ถึงเมื่อไรเลือดนี้ถูกแลกเปลี่ยนไปแล้ว ต่อให้ข้าไปมันก็จะทิ้งตราไว้บนร่างนี้ตลอดกาล ทันใดนั้นดวงตาของลูกสาวกระพริบสลับ ขาวใสกลับกลายเป็นดำสนิทดำกลับกลายเป็นขาววาบ ร่างเธอกระตุกเหมือนถูกแย่งชิงจากสองพลังในเวลาเดียวกัน เสียงร้องสองเสียงตะโกนออกมาจากปากเดียว เสียงหนึ่งคือเด็กสาวผวาร้องให้อีกเสียงคือหญิงชราแหบพร่าโกรธเกรี้ยว ความมืดรอบๆเริ่มก่อตัวเป็นรูปเงามนุษย์มหึมา ร่างสูงชะลูดปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใหญ่กว่าก่อนหน้านี้หลายเท่า มันโน้มตัวลงมาดวงตาแดงก่ำสว่างราวถ่านไฟลุกโชน เจ้าหยุดข้าได้แต่ไม่เคยชนะข้าได้ พื้นในความว่างเปล่าแตกออกเป็นเสียง เสียงคล้ายฟ้าผ่าและน้ำแตกตะลิ่งดังสนั่น แรงลมหมุนวนจนแม่แทบยืนไม่อยู่ แต่แขนยังคงกอดลูกไว้แน่นแม้ร่างกายจะถูกแรงมหาศาลฉุดดึง แม่ตะโกนทั้งน้ำตา ถ้าต้องแลกก็เอาวิญญาณข้าไปแทน ปล่อยลูกของข้าให้พ้นเถอะ เสียงสะท้อนดังไปทั่วความมืด ราวกับฟ้าร้องรับรู้คำอธิษฐานนั้น แสงสีทองสว่างเจิดจ้าอีกครั้ง กลืนกินทั้งร่างแม่และลูก ก่อนที่ทุกสิ่งรอบตัวจะหายวับไปในความเงียบงัน เงียบเงียบเสียจนแม่ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เต้นดัง ตึกตึกอยู่ในอก เมื่อแสงสีทองดับลงแม่พบว่าตัวเองยืนอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ลมอ่อนๆพัดใบหญ้าเอ็นไปมา ฟ้ายามราตรีสว่างด้วยแสงดาวนับพันดวง สวยงามเกินกว่าที่จะเป็นโลกของความเป็นจริง แม่ก้มลงมองลูกที่อยู่ในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กสงบลงดวงตาหลับพริ้ม ไม่มีร่องรอยความทรมานเหมือนเมื่อครู่ แม่ร้องไห้อีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งอก ทว่าไม่นานเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้น แผ่วเหมือนลมพัดผ่านหู เจ้าไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้หรอก สัญญาที่ทำไว้กับข้ายังคงอยู่ แม่หันควับมองรอบๆแต่รอบตัวกลับมีเพียงหญ้าและท้องฟ้า กระทั่งเงาของต้นไม้ใหญ่ปรากฏขึ้นไกลลิบ เงานั้นสูงตั้งตระหง่านราวเสาหลักแห่งโลก ใต้ต้นไม้มืดมิดเห็นเพียงเงามนุษย์สูงชะลูด ยืนนิ่งอยู่ในความเงียบ ดวงตาสีแดงคู่เดิมลุกวาบขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับดวงดาวต้องสาปที่คอยเฝ้ามองจากฟากฟ้า เสียงหัวเราะต่ำดังสะท้อน เจ้าพาลูกหนีได้แต่หนีได้ไม่นาน ที่ใดมีเงาที่นั่นคือที่ของข้า ทันใดนั้นพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน หญ้ารอบๆกรอบเกลียวราวกับถูกไฟเผา กลายเป็นสีดำมืดส่งกลิ่นไม่ฉุนแสบจมูก ลูกสาวที่หลับอยู่สะดุ้งไหว ริมฝีปากสั่นระริกพึมพำออกมาเสียงแผ่ว แม่เขากำลังมา แม่กอดลูกแน่นขึ้นอีกครั้ง มองไปรอบๆด้วยสายตาตื่นตระหนก แต่แทนที่จะถอยหนีแม่กลับก้าวไปข้างหน้า เดินตรงเข้าสู่เงาของต้นไม้ใหญ่ ดวงตาเต็มไปด้วยความกล้าแม้ร่างกายสั่นเทา เสียงฝีเท้าดัง ตึงๆ บนพื้นดินที่แตกร้าว เมื่อเข้าใกล้ขึ้นเงามนุษย์สูงชะลูดค่อยๆขยับ แขนยาวเหยียดแตะไปตามกิ่งไม้ จนกิ่งหักโครมลงกับพื้น เจ้าจะเผชิญหน้ากับข้า หรือเจ้าจะปล่อยให้ลูกสาวของเจ้าถูกกลืนไปต่อหน้า แม่กัดฟันแน่นน้ำตายังเอ่อคลอ แต่เสียงตอบกลับหนักแน่นเกินความกลัว ข้าจะไม่หนีอีก ถ้าจะต้องเผชิญข้าก็จะเผชิญกับเจ้าด้วยวิญญาณทั้งหมดของข้า ทันใดนั้นฟ้าทั้งฟ้าก็เปล่งแสงสว่างวาบ สายฟ้าฟาดลงบนต้นไม้ใหญ่จนสั่นสะท้าน แรงระเบิดของแสงผลักทุกสิ่งกระจายออกไป เงามืดแผดร้องก้องสนั่นโลกทั้งใบสั่นสะเทือน แม่กอดลูกสาวแน่นยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางแสงนั้น แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนด้วยแสงจ้า เสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้นข้างหูแม่ เจ้าชนะได้เพียงชั่วคราว ตราสาปยังคงอยู่ในเลือดของลูกเจ้า สักวันข้าจะกลับมา และทุกสิ่งก็ดับลงเป็นความมืดอีกครั้ง แม่หอบหายใจแรงกอดลูกไว้แนบอก เฝ้ารอว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาในโลกไหนกันแน่ รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงไก่ขันแว่วขึ้นจากลานบ้าน แสงแดดอุ่นลอดผ่านหน้าต่างไม้เข้ามา แม่สะดุ้งตื่นลมหายใจยังหอบที ดวงตาเบิกกว้างมองรอบตัวด้วยความหวาดกลัว แต่ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิม บ้านไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์ที่คุ้นตา ลูกสาวนอนอยู่ข้างๆหลับสงบ แก้มมีสีเลือดฝาดริมฝีปากเผยยิ้มบางเบา แม่ยกมือสั่นๆลูบศีรษะลูก น้ำตาแห่งความโล่งงอกไหลอาบแก้ม เสียงหัวใจเต้นแรงค่อยๆสงบลง เธอพึมพำเบาๆราวกับสัญญา แม่จะคุ้มครองเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้างนอกบ้านลมพัดเอื่อย ทุ่งหญ้าเอ็นเอ็นไปตามแรงลม ทุกสิ่งดูเงียบสงบเหมือนไม่เคยมีฝันร้ายเมื่อคืน แต่ใต้เงาต้นตาลสูงข้างบ้าน แสงแดงเล็กๆแวบขึ้นมาเพียงชั่ววูบ เหมือนดวงตาที่กำลังจับจ้องอยู่ในความมืด เสียงกระซิบเบาๆดังตามลม พันท้ายยังไม่สิ้น เพียงแต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และเรื่องเล่าของคุณไสยเข้าลูกสาว ก็ถูกเก็บงำไว้เป็นอีกหนึ่งตำนาน ที่ผู้คนยังคงเล่าขานในวงสนทนายามค่ำคืน